สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a Card กันในหัวข้อที่ว่าเราควรจะวางตัวยังไงกับคนคนนี้ เราควรจะวางตัวยังไงกับเพื่อนคนนี้ เราควรจะวางตัวยังไงกับผู้ชายคนนี้ เราควรจะวางตัวยังไงกับผู้หญิงคนนี้ เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการเปิดดวงกันนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะที่ เอ่อ เดี๋ยวก่อนสิ เราจะใช้หมายเลขสี่หมายเลขนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะใช้หมายเลขทั้งหมดสี่หมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๋จะให้คุณนะคะ เอ๋จะให้คุณน่ะนึกถึงหมายเลข เอ๋จะให้คุณนึกถึงหมายเลขที่ตัวเองชอบมาที่สุด หนึ่งหมายเลข เอ๋จะให้คุณนึกถึงหมายเลขที่คุณชอบมากที่สุด หนึ่งหมายเลขแล้วเลือกมาค่ะ เอ๋จะนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบให้คุณเลือกมาหนึ่งหมายเลขนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้คุณเลือกมาหนึ่งหมายเลขนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ให้คุณเลือกหมายเลขที่ชอบมานะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามาเริ่มกันที่ทีมที่หนึ่งนะคะ ทีมที่หนึ่งนะคะ The Lover หนึ่งดาบ Hangman Justice Justice ห้าไม้ เราจะดู เราจะดูคำแนะนำจากไพ่ ออราเคิลนะคะ Affirmation แล้วก็ใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ Clean up your mess. Detox. เอคิดว่า คนคนนี้จะเป็นต้นเหตุทำให้คุณเดือดร้อนตามมานะ คนคนนี้จะเป็นต้นเหตุให้คุณเดือดร้อนตามมา แต่ไพ่อะมันบอกให้คุณน่ะแสดงออกว่าคุณน่ะ รักเขาดีกับเขา ใบแรกเนี่ย The Lover ให้คุณแสดงออกถึงความเป็นมิตร ให้คุณแสดงออกถึงความเป็นเพื่อน แสดงออกถึงความรัก แสดงออกถึงความเป็นมิตร แต่คนคนนี้จะเป็นต้นเหตุทำให้คุณทุกข์ใจมาก เขาจะเป็นต้นเหตุทำให้คุณทุกข์ใจมาก และเขาอาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียใจด้วย คนคนนี้ คน คน คนนี้อาจจะ คนคนนี้เนี่ยนะ เขาอาจจะเอาปัญหาทางด้านคดีความมาให้คุณนะ นี่คือจัสติก คนคนนี้อาจจะเอาปัญหา เอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณ หรือขอร้องให้คุณน่ะเซ็นสัญญาค้ำประกันเงินกู้ เขาอาจจะขอร้องอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณน่ะอย่าไปยุ่ง ถ้าเขาขอร้องให้คุณเซ็นค้ำประกันเงินกู้ เซ็นค้ำประกันกู้บ้าน อย่าไปเซ็น คนคนนี้เขา อาจจะทำให้คุณมีคดี คนคนนี้จะทำให้คุณนะ คนคนนี้จะทำให้คุณน่ะเดือดร้อน มีคดี หรือมีปัญหาทางด้านเอกสารตามมาได้ แล้วนี่ก็คือไพ่แม่มดหนึ่งดาบ เพราะว่าคือเขาเข้ามาหาคุณเนี่ย ก็เพราะว่าเขาอะต้องการความช่วยเหลือ เขาติดต่อคุณมาเนี่ย ก็เพราะว่าคือเขาอะมีเรื่องเดือดร้อน คนคนนี้ คนคนนี้ ณ เวลานี้ตอนนี้คนคนนี้กำลังเดือดร้อน เขาตัวเขาเนี่ยกำลังเดือดร้อน เขาก็เลยติดต่อคุณมา เพราะว่าเขาอยากจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณ เนื่องจากไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ไม่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่หมายถึง affirmation เนี่ยหมายถึงเป็นไพ่ที่หมายถึงมีความหวั่นไหว มีความหวาดกลัวในจิตใจ เป็นไพ่ที่แบบมีความไม่มั่นคงในจิตใจ มีความหวั่นไหว มีความหวั่นไหว มีความหวาดกลัว ไพ่ affirmation เนี่ยเตือนให้ระวังคนมาหลอกลวง เตือนให้ระวังเกี่ยวกับคนไม่จริงใจ คนที่ไม่จริงใจเข้ามาหลอกลวงคุณน่ะ และไพ่ใบนี้ก็จะเป็นไพ่ที่ไพ่ไพ่ affirmation เนี่ยเป็นไพ่ที่หมายถึงความไม่จริงใจ ความหลอกลวง แล้วก็ ปัญหาที่เอ่อความไม่จริงใจ ความหลอกลวง ปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหนี้สิน เป็นคนคนนี้จะทำให้คุณเดือดร้อนได้ทางด้าน เอ่อ หนี้บัตรเครดิต หนี้สิน การเซ็นค้ำประกันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ เพราะ affirmation เนี่ยเป็นไพ่ที่หมายถึงว่าอนาคตของคุณเนี่ยจะหวั่นไหว ถ้าคุณน่ะไปคบกับคนคนนี้ คุณจะเดือดร้อนได้ถ้าคุณไปยุ่งเกี่ยวกับคนคนนี้ เพราะไพ่ affirmation หมายถึงความไม่มั่นคงนะคะ เป็นไพ่ที่หมายถึงความไม่มั่นคง ปัญหาสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามา คำแนะนำจากไพ่นะคะ ก็คือว่า ดีท็อก อันเนี้ยเป็นหญ้าเนี่ยเขาเรียกเป็นหญ้าวิช เขาเรียกวิชการ์ดน่ะ เป็น เป็นอันเนี้ย เป็นแก้วใส่ต้นหญ้าอ่อน คือว่าการดีท็อกเนี่ย การดีท็อกที่ดีเนี่ย เขาจะใช้ยอด เขาจะใช้ยอดอ่อน เขาจะใช้ยอดอ่อนของต้นข้าวสาลี ตัดยอดอ่อน ตัดยอดอ่อนของต้นข้าวสาลีมา เนี่ย ยอดอ่อนของต้นข้าวสาลีมา นำมาสกัดให้เป็นดีท็อก แล้วดีท็อกเนี่ยก็จะช่วยล้างสารพิษในร่างกาย ส่วนไพ่ใบนี้หมายความว่า คุณน่ะเหมาะที่จะทำงานที่เกี่ยวกับ การสร้างสรรค์ ถึงจะเป็นคนสวนนะ ถึงจะเป็นคนสวนนะ แต่เขาสามารถสร้างสรรค์ผลงานทางด้านศิลปะได้อะ ถึงจะเป็นคนสวน แต่ก็สามารถสร้างสรรค์งานทางด้านศิลปะได้ ถ้ามีฝีมือ หมายความว่าคุณน่ะควรจะทำงานของคุณไป ไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับคนคนนี้ เพราะคนคนนี้จะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณ เพราะแฮงแมนเนี่ยก็หมายถึงคุกตาราง จัสติกเนี่ยก็หมายถึงคดีความ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เขาอาจจะเอาปัญหาทางด้านคดีความมาให้คุณได้ เช่น มากู้เงิน มายืม มา มายืมเงิน มากู้เงิน หรือ เอ่อ ให้ขอร้องให้คุณน่ะเซ็นค้ำประกันบ้าน ขอร้องให้คุณไปเซ็นค้ำประกันอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาอาจจะเข้ามาหาคุณเพราะหวังผลประโยชน์มากกว่าเข้ามาหาคุณด้วยความจริงใจค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ทีมที่สองนะคะ เรามาดูกันต่อที่ทีมที่สองนะ ก็จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ จะใช้ไพ่ทาโร่ทั้งหมดห้าใบนะคะ หนึ่ง สอง นางฟ้าตกสวรรค์ จมน้ำตาย เจ็ดดาบ ลูกชาย นก Spread spread the right เราจะบอกว่าคนนี้เจตนาไม่ดีกับคุณเลย เพราะว่ามันได้ไพ่โจร นี่คือไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือไพ่โจร ผู้หญิงอ่ะอิจฉา ผู้หญิงคนนี้มีความโดดเด่น ส่วนผู้หญิงข้างหลังอ่ะแอบมองด้วยความอิจฉา ไพ่เจ็ดดาบหมายถึง enemy ความเป็นศัตรู การมีศัตรู การคิดร้าย การวางแผนการร้าย แล้วก็มีไพ่สิบดาบ นี่คือคนกำลังโดดน้ำตาย เป็นเป็นคนนะ โดดน้ำตาย แล้วก็มีห้าเหรียญ แล้วก็มีไพ่ราชาเหรียญ แล้วก็มีไพ่เก้า เก้าไม้ ในหัวข้อที่ว่าเราจะวางตัว เราจะวางตัวยังไงกับคนคนนี้ เราจะวางตัวยังไงกับคนคนนี้ ไพ่ใบแรกหมายถึงการระวังตัว การระวังภัย การระวังอันตราย เพราะนี่คือไพ่ ไพ่เก้าไม้เนี่ยเป็นตัวแทนของพวกอาชีพยาม บอดี้การ์ด ยามเฝ้าวัง บอดี้การ์ด ตำรวจก็ได้นะ ตำรวจ คุณจะต้องระมัดระวังตัวในการคบหากับคนคนนี้ คนคุณต้องระมัดระวังตัวในการคบหากับคนคนนี้ เพราะคนนี้เขามองว่าคุณเนี่ยรวยมาก คนคนนี้เขามองว่าคุณเนี่ยรวยมาก แล้วเขาเองอ่ะกำลังเดือดร้อนทางด้านการเงิน คนคนนี้กำลังเดือดร้อนทางด้านการเงิน แล้วเขาก็กำลังป่วยอยู่ เพราะนี่คือสิบดาบ และนี่ก็คือไพ่ความเป็นศัตรูความอิจฉาริษยา คำแนะนำจากไพ่นะ Spread the light ให้คุณน่ะอยู่กับกลุ่มของตัวเอง นี่ก็คือกลุ่มของเอลฟ์ เอลฟ์ใบไม้ เอลฟ์ เอลฟ์ใบไม้ เวลามันจะอพยพย้ายที่อยู่ พวกเอลฟ์ใบไม้อะเวลามันจะอพยพย้ายที่อยู่นะ มันจะเหมือนฝูงผึ้งอะมันจะไปกันเยอะๆ เวลามันจะย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายรังอะมันก็จะเดินขบวนไปไปพร้อมกัน เพื่อความปลอดภัย ถ้าไปไหนมาไหนคนเดียว หากไปไหนมาไหนคนเดียวอ่ะมันอันตราย แต่ถ้าไปกันเป็นกลุ่มเนี่ยมันปลอดภัยกว่า ตัวคุณน่ะเป็นคนที่ พูดเก่ง นี่คือเทพสื่อสาร เทพสื่อสารถูกวาดเป็นนก นกไนติงเกล นกไนติงเกลที่พูดเก่ง ร้องเพลงเก่ง พูดเก่ง แล้วก็มีพูด แล้วก็มีพูดดอกไม้ พูดดอกไม้เนี่ยก็เอาพวงมาลัยมาคล้องตัวให้นกไนติงเกล เพราะเธอร้องเพลงเพราะมาก แล้วเธอก็พูดเก่งชิบหาย นั่นแปลว่าคุณน่ะเป็นเทพสื่อสาร คุณสามารถพูดให้น้ำไหลไฟดับได้ สามารถพูดชักแม่น้ำทั้งห้าได้ คุณมีพรสวรรค์ในการพูดชักแม่น้ำทั้งห้าให้คนคล้อยตามหรือเชื่อตามที่คุณพูดได้ นี่คือพรสวรรค์ของคุณนะคะ และคำแนะนำอย่างหนึ่งก็คือสั้น หากคุณมีลูกแล้ว หากคุณมีลูกชาย ให้คุณน่ะ อย่ามัวแต่ทำงาน ให้หันเวลให้หันไปเลี้ยงลูกบ้าง อย่ามัวแต่ทำงาน ให้หันไปสนใจลูกบ้างว่าลูกเนี่ยทำอะไรอยู่ ลูกอยากทำอะไร ลูกอยากเรียนคณะอะไร ให้สนใจ ให้คุณน่ะ คุณควรจะให้ความสนใจกับลูกชายของคุณบ้าง อย่ามัวแต่ทำงาน อย่ามัวแต่สนใจคนไม่ดี ให้คุณ คุณอย่ามัวแต่สนใจคนที่เขาคิดร้ายคุณน่ะ ให้คุณสนใจลูกเต้าของตัวเองบ้าง จะลูกชายก็ดี ลูกสาวก็ดีนะคะ นี่คือคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อที่ทีมที่สามนะคะ เรามาดูกันต่อที่ทีมที่สามนะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่ทั้งหมดห้าใบ Hermit เจ็ดเหรียญ Page of Swords แม่มังกร ราชินีมังกร เอลซ่า เจ้าหญิงเอลซ่า Flower Power พูดดอกไม้ กำลังเก็บน้ำค้างดอกไม้ไปกิน Doctor Connect with your soul family ไม่ต้อง ไม่ต้องไปยุ่งกับคนคนนี้จะดีกว่านะ อืม คนคนนี้มีอาการทางจิตนะ คนคนนี้เขาป่วยเป็นโรคจิต เป็นโรค เอ่อ แบบ เขาป่วยเป็นโรคจิตน่ะ เขาเป็นโรคที่แบบชอบคิดไปเองอ่ะ จิตหลอนน่ะ เออ เขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะทุกคน อืม ในความรู้สึกของเขาเนี่ยนะ คือในความรู้สึกของเขาเนี่ย เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่สวย เป็นคนสวย เป็นคนสวยแล้วก็เก่ง แล้วคุณก็มีความเป็นนักสู้นะ เหมือนคุณมีความเป็นนักสู้ นี่คือแม่มังกรนะ เหมือนคุณน่ะมีความเป็นนักสู้ เขามองว่าคุณเป็นคนดื้อๆอ่ะ ไม่ค่อยยอมคนอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความ เอ่อ เป็นคนดื้อ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เขามองว่าคุณเป็นคนที่หน้าเด็กกว่าอายุจริงนะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยแล้วก็ทั้งหอม เป็นผู้ชายที่หน้าเด็ก เป็นผู้หญิงที่หน้าเด็กกว่าอายุจริง ทุกอย่างอ่ะจะดีขึ้นนะ คุณอ่ะจะหายป่วย คุณจะหายป่วยนะ เนี่ยเป็นรูปหมอดีใจใหญ่เลย แล้วคุณน่ะ คือคุณควรจะทำบุญให้กับ คุณควรจะทำบุญให้กับบรรพบุรุษ ควรจะทำบุญให้กับบรรพบุรุษ ญาติพี่น้อง คุณควรจะทำบุญให้บรรพบุรุษญาติพี่น้องที่ตายไปแล้ว จะช่วยให้คุณเนี่ยแก้ปัญหาได้ แต่กับคนคนนี้ แต่กับคนคนนี้คือคุณน่ะไม่ควรจะไปยุ่งกับเขามากนัก เพราะว่าเหมือนเขาจะแบบ จิตจะหลอนๆหน่อยอ่ะ จะเป็นคนที่จิตหลอนๆหน่อย เป็นคนที่แบบเขาเป็นโรคไม่ค่อยยอมรับความจริงอ่ะ เออ จะหลอนๆหน่อย ทีนี้เรามาดูทีมสุดท้ายกันนะคะ เรามาดูทีมสุดท้ายกันนะคะ จะใช้ไพ่ทาโร่ทั้งหมดห้าใบ นี่คือไพ่ออราเคิล ใช้ หนึ่ง Summer แล้วก็อันนี้ไพ่ yes yes or no tarot นะคะ yes tarot oracle card ใช้สองใบ Turn back กับกองที่สี่นี้ คุณไม่ควรไปยุ่งกับเขานะ อืม คนคนนี้เหมือนมีอาการทางจิตน่ะ <laughs> เขาเป็นคนที่แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะเหมือนคนที่คนคนนี้เหมือนเขาจะมีอาการทางจิตน่ะ คือเดี๋ยวดี เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้ายอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยเป็นผู้หญิงอะทำร้ายตัวเองอะ เขาเป็นคนที่แบบ เอ่อ อารมณ์แปรปรวน คนคนนี้นะ อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย คนคนนี้เขาต้องการที่จะกลับมาคืนดีกับคุณนะ เพราะนี่คือไพ่กงล้อ ในสายตาของเขาอ่ะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมาก คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์และดุเหมือนสิงโต ในบางครั้งเนี่ยเขาสัมผัสได้นะว่าคุณน่ะ เออ เหมือนมาจากโลกอื่นน่ะ เขาสัมผัสได้นะว่าเหมือนคุณน่ะ เป็นคนที่แบบเหมือนมาจากโลกอื่น หรือเป็นคนที่ คุณน่ะเป็นคนที่มี คุณเป็นคนที่มีมุมมองในชีวิตที่มันแปลกไม่เหมือนใคร คำแนะนำจากไพ่นะ ก็คือว่า everything that you are asking for will come your in the summertime ในฤดูร้อนนี้ ในฤดูร้อนนี้ สิ่งที่คุณต้องการน่ะ มันจะสมหวัง ในฤดูร้อนที่ผ่านมา ในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี่ย มีนาเมษาเนี่ย คุณน่ะจะสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณน่ะไม่ควรที่จะไปอยู่ใกล้คนคนนี้ คุณไม่ควรที่จะไปยุ่งกับคนคนนี้ เพราะคนคนนี้เหมือนเด็ก คนคนนี้นิสัยเหมือนเด็ก และเขาทำให้คุณปวดหัว คนคนนี้เหมือนเขาวงกต เมื่อคุณหลงเข้าไปอยู่ เมื่อตัวคุณน่ะหลงเข้าไปอยู่ในเขาวงกตของคนคนนี้ ชีวิตของคุณก็มีแต่ความวุ่นวาย เขาเอาแต่เรื่องวุ่นวายมาให้ Turn back turn back แปลว่าถอยหลังกลับค่ะ ให้คุณน่ะ turn back ออกมา turn back ก็คือ move on ให้คุณถอยออกมา turn back เนี่ย ถอยออกมา ถอยออกมา คนคนนี้เอาแต่ใจตัวเอง นิสัยเหมือนเด็ก คนคนนี้นิสัยเหมือนเด็ก คนคนนี้เขาจะนิสัยเหมือนเด็กทารกที่อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีคนคอยอยู่ด้วยตลอด นิสัยเขาเหมือนเด็กอะ ต้องมีคนคอยพะเน้าพะนอ ต้องมีคนอุ้มตลอดอะ เนี่ยเหมือนเด็กอะ พอไม่มีใครอุ้มก็จะแหกปากร้อง เคยเห็นเด็กทารกไหม เวลาอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีใครทำอะไรนะ แม่งก็ร้อง แต่พอแม่มาอุ้มหยุด นั่นก็คือนิสัยของเด็กทารกไง พออยู่คนเดียวปุ๊บเนี่ยแหกปากร้อง ต้องมีคนไปอุ้มมันถึงจะหยุด อืม เขาโค เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมาก ถ้าเขาอะคบกับใครเป็นเพื่อนเนี่ย คุณต้องตามใจเขาทุกเรื่อง ถ้าคุณไม่ตามใจเขาทุกเรื่องเนี่ย เขาก็จะแบบออกอาการอะ อืม ออกอาการแบบ เอา เอา เอาอาการเอาแต่ใจตัวเอง เออ ออกอาการเอาแต่ใจตัวเองนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ แบบเสียค่าครูก็ให้ไลน์ติดต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ